สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานระดับ100 V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ อันนี้เราก็อยู่กับเกม Norma Land นะ ก็อันนี้เราก็จะมาใกล้ปลดล็อกร้านราเมงเฮาส์แล้วนะ ก็ชื่อก็บอกเป็นร้านราเมงร้านบะหมี่ออกแนวจีนๆนะ ถ้าจะปลดล็อกเนี่ยก็ต้องเชฟก็ต้องเป็นเลเวล8นะเคลียร์ด่านนะแล้วก็น่าจะได้อันนี้30นะหรือเปล่านะ <laughs> รัสเซียก็ไม่มั่นใจนะตอนนี้เชฟผมก็เกือบจะ30แล้วนะเลเวล7แล้วไปต่อกันนะ เราจะไปต่อที่ร้านนี้แล้วกันนะ เราไปต่อกันที่นี่เดี๋ยว30ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วด่าน30ไอ้นี่มันจะมีอะไรนะโอ้โหแต่รู้อย่างมันน่าจะยากอยู่ ไปไปไปปุ๊บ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 ทอดก่อนทอดปูดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ๋อมันต้องโยนมันต้องโยนโยนโยนอย่างนี้น้ำเหลืองแล้วก็ปุ๊บหอมปุ๊บน้ำเหลืองปุ๊บผักเขียวปุ๊บแครอทปุ๊บปุ๊บน้ำไปโอ้โอ้ผิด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 ตึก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 อะไรสอดตึกน้ำไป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 ซอสแดงปึ๊บไปซอสแดงไปแล้วก็เขียวปึ๊บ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 เหลืองแดงเอ้าต้องเอาให้ข้างบนสิแดงแล้วก็มาก่อนเหลืองแล้วก็เขียวปุ๊บ ผักซ้ำยอง อู้ไม่ทันเหรอนี่โอ้ยทำไมไม่ทัน งงเหมือนกัน ทำไมไม่ทันอ่ะงง งงแฮะ แล้วก็เราทำเร็วนะ แต่มีช่วงหนึ่งรู้สึกช้าไปลองอีกรอบลองอีกรอบ โอ้หินจริงๆ อ๋อใส่ตัวเลขกันบอดเหรอ39สิ โปเช ปั๊บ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 โอ้โห เล่นอีกรอบไม่ผ่านนี่ก็โอ้โหจกลมเสียเนี่ย ปึ๊บ ผิด แครอทน้ำเหลือง เฮ้ย น้ำเหลืองโอ้ต้อง โอ้พลาดไอ้นี่พลาดมากเลย เอาน้ำแดงไปก่อนไป วันนี้โลกมากเลยรอบนี้โอ้พลาด โอ้ น้ำแดงปึ๊บ โอ้ ตายตาย โอ้ ตายตายแล้วพลาดแล้วโอ้พลาดใหญ่แล้วทีนี้ เราใส่ก็ถูกนะแต่มันเวลาลากไปแล้วมันไม่ถึงนะ โอ้ ตายละงงละ โอ้ ตายตาย โอ้ไม่ไหวแล้ว โอ้โหกระเด็นกระเด็นโอ้ วันนี้ สมาธิไม่มีเลยโอ้ต้องยอมแพ้ละโอ้ ไปไม่ถึงฝันวันนี้ โอ้ตายตายตายยากจริง ก็วันนี้ก็โอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชมสำหรับโนมาแลนนะเราก็ ไม่ได้ซื้อนี่นะอะไรนะ ราเมงเฮานะเซ็งมากโอเคก็ค่อยเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย